แพนย้ายมาอยู่ทรูด้วยเงิน20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แพนพอได้ทราบข่าวบ้างคะ
แต่แพนไม่เคยบอกจำนวนนะคะ <laughs> คือจริงๆก็อย่างที่บอกเสมอว่าก็เป็นอะไรที่พอใจด้วยกันซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายดีกว่าเนาะเพราะว่าในรูปแบบของการทำงานหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราก็เรียกว่ามีความสุขอยากจะทำอยากจะเดินหน้ากันต่อนะคะก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยชิ้นงานด้วยผลงานกันละกันค่ะ
จริงๆมันถึง 8หลักอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อย่างหลายคนจะสงสัย
เอาว่าเป็นที่ happy กันทั้งสองฝ่ายอย่างนั้นดีกว่าเนาะก็ เราก็จะทำงานของเราอย่างเต็มที่ละกันค่ะ
กับต้นสังกัดใหม่เราเซ็น
นี่หลายคนจะอยากรู้ว่าพี่แพนเขาเสนอมาหรือว่าพี่แพนเสนอไปค่ะ
มันก็เหมือนคำถามเมื่อกี้ <laughs> มีการคุยกันอย่างนั้นดีกว่าค่ะก็มีการคุยกันแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้มีการให้โอกาส ในการทำงานในครั้งนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแพนก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆก็เลยยินดีที่จะเรียกว่ามีโอกาสได้ร่วม ทำงานในประสบการณ์ใหม่ๆดูในการลองทำอะไรใหม่ๆดูค่ะ
เราเซ็นนานแค่ไหนคะสำหรับต้นสังกัดใหม่
3 ปีจ้ะค่ะ3
เรากดดันไหมแบบคนมาถามในเรื่องของค่าตัวคนมาจับตาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กดดันนะคะคือเราก็ พูดเท่าที่เราพูดได้เนาะแบบกำลังพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่เราสนใจในชิ้นงานต่างๆหรือสิ่งที่ทาง True เองเขาก็เตรียมไว้ให้แพนเนี่ยก็เรียกว่าเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องขอบคุณมากที่ เรียกว่าให้ความสำคัญกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ทำงานในหลากหลายด้านเรียกว่าความบันเทิงควบคู่ไปกับด้านของกิจกรรมดีๆต่างๆที่เราทำกันเป็นปกติซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำงานของเราที่ได้ติดตามกันละครก็ยังเห็นกันอย่างเต็มที่อาจจะมีซีรีส์มีรายการมีอะไรต่างๆนานาที่ให้ได้เห็นกันในปีนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเราได้ชิ้นงานละ20
อย่าง
ล้านเลยจริงไหม
ชิ้นละ20 ล้านเหรอ ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่จริงๆแล้ว ชิ้นงานแต่ละชิ้นที่เราทำงานก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของการทำงานอยู่แล้วค่ะไม่ได้ เป็นชิ้นละอะไรแบบนั้นเนาะเรียกว่าก็ขึ้นอยู่กับการทำงานอย่างนั้นมากกว่าค่ะแต่ก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะ
ณตอนนี้ที่เขายื่นละครมามีอย่างอื่นที่ยื่นเข้ามาอีกไหมคะสำหรับ
มีค่ะก็มี action plan มาที่จะเกิดขึ้นในปีนี้อะไรเงี้ยนะคะก็อย่างจะมีซีรีส์เจ้าเวหาเนี่ยที่เราจะถ่ายกันแน่นอนมีเป็นซีรีส์เป็น สั้นๆซึ่งกำลังเรียกว่าวางแผนอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นมีซีรีส์เทิดพระเกียรติมีละครที่กำลังเตรียมอยู่มีรายการที่กำลังดูคอนเทนต์อยู่คือหลายอย่างมากก็คิดว่าในปีนี้ค่ะหลังจากช่วง3 4 5จนสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ
พองานมันเยอะขึ้นอย่างนี้กลายเป็นว่าหน้าเรามันจะติดกับช่องนี้เกินไปไหมคะพี่
ก็เปิดช่วงนี้ก็ต้องเห็นหน้ากันเนาะ
อืม จะมีแต่หน้าเราคนเดียวเลยอย่างนี้
ไม่ค่ะนักแสดงเราก็จัดเต็มคุณภาพให้กับคุณผู้ชมเนาะเรามีทั้งซีรีส์เรามีทั้งภาพยนตร์นะคะเรามีทั้งละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กีฬามีข่าวทุกอย่างเราก็มีทุกอย่างครบวงจรแล้วก็มีเรื่องกิจกรรมดีๆอย่างสามเณรปลูกปัญญาธรรมที่ True เองเขาก็ทำอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วด้วยนะคะก็จะมีอะไรสลับมากันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ได้เห็นครบทุกรสแน่นอน
ไม่กลัวคนเบื่อหน้าเนาะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
หลายคนจะมองว่าเหมือนพี่แพนกลายมาเป็นโลโก้ของทรูเหมือนเขาจะดันพี่แพนขึ้นมาเป็นเหมือน
ค่ะ
เชิดหน้าชูตาค่ะพี่แพน
จริงๆแล้วแพนเองกับทรูมีโอกาสได้ร่วมงานกันมาก่อนที่เราจะมาร่วมเซ็นสัญญากันด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีโอกาสได้มาทำงานด้วยกันแพนก็คิดว่าเรามีความสุขที่ได้ทำมากกว่าถ้าจะมีชิ้นงานอะไรที่เข้ามาแพนคิดว่าเขาก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วผู้ใหญ่เองเขาก็มีเรียกว่ามีเหมือนกับมี vision นะคะมีนโยบายที่ชัดเจนที่แข็งแรงของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาสู่คุณผู้ชมก็ต้องจะเป็นสิ่งที่เป็นคุณภาพจริงๆนะคะในทุกๆแง่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าก็น่าจะโอเคน่าจะโอเคก็ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะเต็มที่
อย่างนี้ใน3 ปีนี้คือเราจะไม่เห็นแพนไปร่วมกับช่องอื่นเลยหรือยังไง
ถ้าในส่วนของละครค่ะในส่วนของรายการก็อาจจะขึ้นอยู่กับละครเนี่ยแน่นอนคงกับ True แต่ว่าถ้าจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษกับของช่องเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงว่ากันแต่ว่าถ้าเป็นรายการหลักๆก็คงเป็นของ True ก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะมีที่อื่นเพิ่มเติมขึ้นไปเนี่ยก็เดี๋ยวเราว่ากันค่ะ
อย่างทรูเราจะเห็นว่าพี่อ้ำอธิชาติอยู่ช่องสามก็มาเล่นซีรีส์กับทรู
ค่ะ
พี่แพนจะมีโอกาสได้ไปโผล่ช่องสามไหมคะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ของทางช่องนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขามีโปรเจกต์ร่วมกันหรืออะไรกันในอนาคตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงมีโอกาส ได้ลองอะไรที่มัน หลากหลายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือที่ plan ที่ชัวร์ๆก็เป็นประมาณนี้
เรียกว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหม
มีนำเสนอมาไหม
จริงๆยังไม่ทราบนะคะจริงๆยังไม่ทราบแต่ว่าคือแพนว่า โลกของเขาเรียกว่าทีวีอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันเหมือนเป็นโครงการแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแพนว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ผิดเราก็ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ยแพนว่ามันก็เป็นความหลากหลายให้กับคุณผู้ชมด้วย
เหมือน
ถ้า
ค่ะ
ทางครู
สมมติพี่แพน มาเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆกลัวหลายคนจะมองแบบว่าเป็นฝ่ายคู่แข่งของช่องสังกัดเก่าเราไหมคะ
ค่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่คนจะมองดีกว่าค่ะคือไม่ว่าตรงไหนจากช่อง7เองก็อย่างที่บอกว่าเป็นผู้มีพระคุณเสมอเราก็ได้มีโอกาส ทำงานดีๆมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะถ้าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ทำอะไรในวันข้างหน้านั่นก็เป็น เรื่องราวในวันข้างหน้าต่อไปแล้วกันเนาะเราก็ค่อยๆทำงานของเรากันไปอย่างดีที่สุดแล้วกันค่ะ
พี่แพนค่ะกับสังกัดใหม่เนี่ยเราเป็นคนที่เลือกงานได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงก็ต้องให้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนสั่งใหม่ทีเหมือนกัน
จริงๆส่วนมากก็อาจจะมีการคุยกันอะไรเงี้ยค่ะผู้ใหญ่คงมองอยู่แล้วแหละว่าอะไรที่อาจจะเหมาะสมกับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะบอกเราก่อนว่าวางอันนี้งี้งี้เอาไว้ให้นะเราโอเคไหมยังไงอยากมีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมมีอะไรอยากที่จะเสนอไหมอะไรเงี้ยค่ะคือเราเองก็ใหม่หรือเขาเองในบางเรื่องก็อาจจะยังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นการที่เราได้คุยกันหรือแลกเปลี่ยนกันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่แพนสามารถเลือกได้มากกว่า
ก็เรียกว่าคุยกันดีกว่าเนาะก็คุยกันได้ค่ะ
อืม อืม
ที่ พี่แพนค่ะมีอีกเรื่องนึงค่ะพอดี
จ๋า จ้า
มีเหมือนผู้จัดละครเรื่องเมียหลวง
ค่ะ
ค่ะเขามีข่าวว่าเหมือนเขาเสียดายพี่แพนอยากร่วมงานกับพี่แพนในโปรเจกต์ต่อไป
ถ้ามีโอกาสแพนก็ยินดีค่ะนะคะ
คือปกติได้แบบอันนั้นที่ cancel คือ cancel เพราะอะไร
เราไม่พูดถึงแล้วดีไหม
ตัวบท อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เนาะเนาะเนาะ
โอเคค่ะถ้าเกิดมีโอกาสก็สามารถร่วมงาน
ค่ะก็ยินดีค่ะ
ได้ยินข่าวมาบ้างไหมคะว่าแบบเขาเสียดาย
ไม่ได้ทราบแต่ว่าจริงๆแล้วคือทุกชิ้นงานที่เราจะมีโอกาสได้ทำเนี่ยเราก็ยินดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยการที่เราตัดสินใจในการเซ็นสัญญากับ True เนาะทุกอย่างมันก็เข้ามาในเวลาอันรวดเร็วซึ่งเราตัดสินใจ ในเส้นทางตรงนี้ก็ต้องเรียนผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เตรียมจะให้โอกาสเราว่าเราได้ตัดสินใจแบบนี้แล้วนะคะก็ซึ่งท่านก็เข้าใจแล้วก็น่ารักแล้วก็คือยังไงท่านก็ทราบว่าเราก็เลือกในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดเราก็ทำตรงนั้นก่อนถ้าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันในรูปแบบใดๆก็ตามเราก็ยินดีค่ะ
โอเค
เอาแบบ
พี่แพนคะ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
แล้ว พี่แพนคะเห็นมีข่าวมาว่าพี่แพนจะได้เป็นหนึ่งใน
อ้าวจ๋า อือฮึ
mentor รายการ The Face Thailand ซีซั่น 3อะ
หน้า
อืม
ค่ะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
มีใครทาบทามหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีค่ะ
คิดว่าถ้ามีจริงๆสู้ไหว
<laughs> นั่นสินั่นสิ <laughs> ต้องถามคุณผู้ชมค่ะ จริงๆแพนก็ได้ติดตามรายการอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรา ชื่นชมทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็น mentor เองหรือว่าตัวนางแบบเองก็ตามเนาะทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจเนาะทุกคนก็มีความฝันที่อยากจะทำกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เต็มที่แต่ในรูปแบบรายการจริงๆหรือทำได้ไหมไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยๆว่ากันนะคะแต่ว่าณตอนนี้เราก็เป็นแฟนๆรายการกันไปก่อนค่ะ
มีโอกาสจะไปไหมคะถ้ามีโอกาส
มีโดนทะเขา
มันทาบทาม
ณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรนะคะณตอนนี้ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าก็จะมีแฟนๆก็มีแบบมีคอมเมนต์มีอะไรกันมาอะไรเงี้ยนะคะก็ตามแต่โอกาสละกันค่ะแล้วก็ไม่ความน่าจะเป็นต่างๆไม่ทราบเหมือนกัน
ชื่นชอบอย่างนี้แสดงว่าอาจจะมีโอกาสเนาะ
เราเป็นนางคือหมายถึงว่าในฐานะที่เราก็เป็นนางแบบด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบฝึกหัดนี้เราไม่เคยทำเลยหรือว่าเอ๊ะถ้าเราต้องทำเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแบบเราก็ดูแล้วเราก็คิดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นอะไรที่ โหดเหมือนกันเนาะ
อยากเป็นเนาะ
ค่ะ ฮะ <laughs> ตอนนี้เป็นแฟนรายการก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะ